สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นกางเกงเลนะคะ หรือว่ากางเกงขาก๊วย ก็เป็น big size นะคะ เป็น big size ก็เอวสะโพกประมาณ หกสิบสอง นะคะ หกสิบสอง นิ้ว ช่างมีลงไว้แล้วนะคะ อี พี ที่หนึ่งเจ็ดสาม ก็จะเป็น M นะคะ สะโพก เอวสะโพกก็ ห้าสิบสอง L ห้าสิบสี่ แล้วก็ เอ็กซ์ แอล นะคะ ห้าสิบหก แล้วก็ สอง เอ็กซ์ แอล ก็ประมาณ ห้าสิบแปด แต่อันเนี้ยจะเป้าแบบไม่ยานเท่าไหร่นะคะ ตอนนี้ช่างเห็นท้องตลาดเขามีแบบ big size ออกมาขายนะคะ ก็สะโพก หกสิบสอง นิ้ว ก็เลยเอามาลงให้เพื่อนๆดูนะคะ ก็จากริมกระดาษ เราตีมาเลยค่ะ เป็นเส้นข้างนะคะ อันนี้จะเป็นเส้นข้าง ก็ได้แล้วจากริมบนนะคะ ก็ตีมาเลยค่ะ อันนี้จะเป็นเส้นเอวนะคะ ตอนนี้เราจะหาสะโพก ก็สะโพก หกสิบสอง หารสี่เลยค่ะ ก็สิบห้าครึ่ง ก็วัดมาเลยนะคะ จากเส้นข้างเนี่ยวัดออกมาเลยค่ะ สิบห้าครึ่ง วัดตลอดแนวเลยค่ะ สิบห้าครึ่ง ได้แล้วก็ตีเส้น ยาวเลยนะคะ ตอนนี้ความยาว กางเกงเลเนี่ยเขาก็จะมีแบบสามส่วนสี่ส่วนนะ กางเกงยาว ก็อันนี้ก็ขายาวนิดนึง ก็ประมาณสามสิบแปด ก็จากเส้นเอวนะคะ วัดลงไปเลยค่ะ สามสิบแปด ได้แล้วก็ตีเป็นเส้น ปลายขาเลยค่ะ ก็ได้แล้วนะคะ ตอนนี้เราจะดูในส่วนของการต่อ ต่อก็คือเส้นนี้นะคะ เส้นนี้ ที่เราจะต่อ อัน การต่อเนี่ยก็ไม่ตายตัวนะคะ ก็คือแล้วแต่ความสูงก็มีเก้านิ้วสิบนิ้ว หรือแล้วแต่ลายที่แบบจะลงล็อกนะคะ ก็คือ ลงล็อกแล้วก็คือวัดตามลายที่ลงล็อกได้เลยนะคะ คือไม่ตายตัว ก็อันนี้เป็นไซส์ใหญ่ ก็วัดมาเลยค่ะ จากเส้นเอวนะคะสิบนิ้ว เราจะต่ออยู่ที่สิบนิ้ว ได้แล้วก็ตีเลยค่ะ ตอนนี้เราจะหาเป้า เป้าที่ช่างลงไว้ อี พี หนึ่งเจ็ดสาม อันนั้นเป้าจะจากเส้นเอวจะวัดลงมาสิบเจ็ดนิ้ว แต่คือเป้าจะไม่ยานนะคะ คืออันนั้นเป้าจะไม่ยานแบบว่า จะพอดีพอดี อันนี้คือไซส์ใหญ่จะทำแบบเป้ายานนิดนึง ก็จะใช้อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นิ้วนี่ได้เลยนะคะ แล้วแต่ชอบ ยานมากยานน้อยนะคะ อันนี้ช่างจะวัดจากเส้นเอวลงมา ยี่สิบเอ็ด นิ้ว ก็วัดลงมาเลยนะคะ จากเส้นเอวลงมา ยี่สิบเอ็ด นิ้ว ก็คือเป้าจะออกยานนิดนึงนะคะ เพราะว่าเป็นไซส์ใหญ่ ก็ตีมาเลยค่ะ ก็จากจุดนี้เราจะวัดเป้า เป้ายื่นนะคะ สี่นิ้ว ก็สี่นิ้วนะคะ ตอนนี้เราก็ตีมานี่เลยค่ะ มุม ก็ได้แล้วเราจะโค้งเป้านะคะ ตอนนี้ในส่วนของปลายขาเนี่ย เราจะไม่ใช้เส้นนี้เลยนะคะ เขาจะชี้ๆ เราจะให้ตีเข้ามาหนึ่งนิ้วค่ะ หนึ่งนิ้ว เราก็โค้งเลยค่ะ ในส่วนของการโค้งเนี่ยสำคัญนะคะ ถ้าคือประมาณเนี้ย เขาก็จะได้แบบโค้งแบบ มาอย่างนี้เลยนะคะ เป็นมุมแบบไม่หัก ถ้าเราแบบเอาเขานอนมาแบบนี้ เขาก็จะออกมาเป็นแบบ อย่างนี้นะคะ เราจะต้องมาแต่ง เดี๋ยวเสร็จแล้วช่างจะมาแต่งให้ดูนะคะ ที่หลัง อันนี้เราโค้งก่อนค่ะ เราก็ประมาณนี้นะคะ ก็ตีมันนี่เลยค่ะ ส่วนเขาจะมีเส้นต่อนะคะเส้นต่อ ก็คือในส่วนของเส้นเนี้ย เส้นนี้นะคะ ก็เราจะวัดเข้ามาประมาณ สี่นิ้ว จากเส้นนี้นะคะวัดเข้ามาประมาณสี่นิ้ว ตรงนี้ใช้เส้นเส้นนี้นะคะเส้น ใช้เส้นนี้นะคะสี่นิ้ว ก็ตียาวเลยค่ะ ในส่วนของอันเนี้ยเราจะตัดตัดต่อนะคะตัดออก คืออาจจะเล่นแบบลายผ้าหรือว่าอะไรนะคะ คืออันเนี้ยก็เสร็จแล้วนะคะกางเกงเลแบบบิ๊กไซส์ตอนนี้ช่างจะ พูดถึงการตัดนะคะการตัด ตอนนี้ชิ้นบนเนี่ย แผ่นบนเนี่ยเขาจะนิยมแบบว่าตัดยาวทีเดียวเลยนะคะ ก็ จากมุมนี้มาก็ คูณไปเลยค่ะสี่ สิบห้าครึ่งคูณสี่ก็ได้ หกสิบสองนิ้ว ก็คือตัดยาวไปแผ่นเดียวเลยนะคะคือตัด หกสิบสองนิ้วคือหนึ่งชิ้น ชิ้นบนนี่คือหนึ่งชิ้นก็จะไปต่ออยู่ที่กลางหลังนะคะ ตอนนี้กลางหลังเนี่ย กลางหลังก็จะมีแบบสายนะคะสายผูก สำหรับก็จากเส้นเอวเราวัดลงมาเลยค่ะสามนิ้ว เราวัดเข้ามาสี่นิ้วค่ะ สายนี่แล้วแต่ชอบเลยนะคะ ก็มีครึ่งนิ้วสองเซนหรือว่าหนึ่งนิ้วนะคะ คือถ้าไซส์เล็กก็ยาวประมาณนิ้วครึ่งแต่อันนี้คือไซส์ใหญ่ก็ยาวสักสองนิ้วนะคะ คืออันนี้เป็นอยู่ด้านหลัง ชิ้นที่ยาวหกสิบสองนิ้วเนี่ยคือเขาจะมีต่ออยู่ที่กลางหลังที่เดียวนะคะ แล้วก็ถ้าผ้าไม่พอจริงๆก็คือ ต่อข้างได้นะคะต่อแบบต่อข้างสองข้างก็ได้คือด้านหน้าเนี่ยจะไม่ต่อ อันนี้ก็ ถ้าเป็นแบบความยาวกางเกงจริงๆเนี่ยถ้าจะวัด คือต้องการโชว์ลายที่แน่นอนแบบ ต้องวัดจากตรงนี้นะคะคือเพราะว่าเวลาเขาใส่เขาป้าย ป้ายเสร็จแล้วก็ผูกเชือกเนี่ยเขาจะพับ พับในส่วนนี้ลงนะคะ ความยาวกางเกงจริงๆก็คือจะอยู่อันนี้นะคะ ถ้าคือต้องการแน่นอนเนี่ยก็คือวัดจากตรงนี้ลงไปนะคะ ก็อันนี้เราจะตัดออกก่อนค่ะ ตอนนี้ในส่วนของตัดชิ้นที่สอง เส้นข้าง เส้นข้างมาตรงนี้นะคะ ตรงนี้คือด้านข้างเนี่ยคือทบ ทบผ้านะคะ คือ ตัดสองชิ้น นะคะ อันนี้ก็ตัดออก ตรงนี้คือปลายขา ปลายขานะคะ ตอนนี้ก็จะมีอยู่ชิ้นนี้นะคะ มีอยู่สองจุดที่จะต้องเสริมกันนะคะ ที่จะต้องแต่งนิดนึง ก็คือในส่วนของ ที่เราจะต่อนะคะ คือถ้าไปวางแบบนี้เลยเนี่ย เขาจะทิ่มลงนะคะ เราจะต้องเสริมมานิดนึง ในจุดนี้เสริมทุกตัวนะคะ เพราะว่าไม่นั้น เวลาเข้าตรงชิ้นบนเนี่ย เขาจะหักหักไม่ไม่สวยนะคะ ก็คือ วัดขึ้นมาหนึ่งนิ้วค่ะ ก็ตีมานี่เลยค่ะ ถ้าไซส์เล็กบางทีก็สามกระเบียดนะคะ แล้วก็แต่งใหม่ค่ะ แต่งช่วยนิดนึง ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ตอนนี้ช่างจะก๊อป ก๊อปออกมาให้ดูนะคะ สำหรับมุมนี้กับตรงโค้งเป้านะคะ อันนี้จะเป็นเป้า ก็ตัดออกมาเลยค่ะ ทีนี้เราลองจับชนกันดูนะคะ ก็คือเส้นเนี้ย เส้นตรงนี้ก็คือก็จะเป็นเส้นนี้นะคะ เป็นเส้นกลางเป้าจะเป็นเส้นนี้ อันนี้เราก๊อปมาแล้วเราลองจับมาชนกันดูนะคะ อันนี้เส้นแรกที่ตอนที่เรายังไม่ได้แต่งนะคะ เขาก็ถ้าอย่างเงี้ย เขาก็จะหักๆอย่างนี้นะคะ เวลาเข้ากับชิ้นบนเนี่ย เขาก็จะเข้าแบบว่าไม่สวยนะคะ เข้าแบบ หักๆ ตอนนี้เราก็แต่งขึ้นมาเส้นเขาก็จะแบบออกเป็นตรงๆนะคะ เวลาเข้าเนี่ยก็คือจะเข้าแบบ ง่ายขึ้นนะคะ คือไม่ไม่หักๆนะคะ ตอนนี้ ก็คือตอนนี้เราจะดูในจุดของเป้า ตรงที่โค้งเป้า ถ้าเป็นรูปแบบนี้ก็คือ โค้งมาแบบนี้เลยก็คือสวยแล้วนะคะ อย่างเงี้ยคือสวยแล้ว บางทีเขาจะมีแบบหักๆนะคะ ถ้าเราโค้งมากเกินไป อันนี้ของช่างคือเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวช่างจะลองโค้งแบบ ถ้าเราโค้งมากไป ถ้าเราวางไม้โค้งโค้งมากไปนะคะ แบบเข้ามาเยอะเกินไปอย่างเงี้ย เราก็จะต้องแต่งช่วยนะ แล้วก็เดี๋ยวลองดู อันเนี้ยถ้าเราโค้งไม่โค้งเยอะเกินไปนะคะ เขาก็จะออกมาแบบแบบเป็นมุมอย่างนี้นะคะ ก็คือเวลาเข้าเป้าเนี่ยเขาจะไม่กลมกลืนกันนะคะ เราก็จะต้องแต่งแต่งช่วย คือชิ้นเนี้ยก็จะมีอยู่สองจุดเนี่ยค่ะที่เราจะต้องดูนะคะ เราก็ต้องแต่งให้เขาแบบกลมกลืนกันไป ก็เรียบร้อย ทีนี้ ทีนี้ ไม่เอานะคะ เพราะว่าช่าง เอามาก๊อปให้ดูเฉยๆ ก็คือชิ้นนี้เราจะตัดกันอยู่ที่สี่ชิ้นนะคะ ชิ้นเป้าเนี่ยตัด ตัดสี่ชิ้น ก็ เรียบร้อยแล้วนะคะ กางเกง เลหรือกางเกงขาก๊วยนะคะ อันนี้เป็นแบบว่า big size เอวสะโพก หกสิบสอง นิ้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่างจูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ